เปิดตัว Xiaomi Mi 10S มาพร้อมจอ AMOLED 90Hz ชิปเซ็ต Snapdragon 870 และกล้องหลัง 108 ล้าน พร้อมระบบเสียงคะแนนอันดับหนึ่งจาก DxOMark สเปคจะเป็นยังไง มีความน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ แต่ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์กดติดตามแล้วไปเริ่มดูกันเลย สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tech Out กราบสวัสดี FC สายเทคที่น่ารักของผมทุกท่านว่าจะเป็นหน้าเก่าหน้าใหม่ก็ขอกราบสวัสดีด้วยเด้อสู่เด้อเปิดตัวเรียบร้อยแล้วครับสำหรับมือถือระดับกลางจากค่าย Xiaomi กับชื่อ Xiaomi Mi 10s ครับ ซึ่งเปิดตัวรุ่นนี้เรียกได้ว่ามาพร้อมกับดีไซน์ที่สวยงาม และก็ยังคงมาพร้อมกับสเปคที่ยังเร้าใจเหมือนเดิมนะฮะ แต่เป็นที่น่าแปลกใจมากๆครับ ทั้งที่ Mi 11 เปิดตัวแต่ทาง Xiaomi ก็ยังใช้ชื่อ Mi 10 อยู่นะฮะทางสเปคของเจ้า Mi 10s เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆครับ เพราะว่าในรุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาดใหญ่อยู่ที่ 6.6 นิ้ว 90 Hz พร้อมความละเอียดอยู่ที่ Full HD นะครับ ก็รองรับการแสดงผล HDR10 Plus รวมถึงเรื่องความสว่างก็สามารถปรับได้สูงสุดถึง 1120 nits เลยทีเดียวนะฮะ ในส่วนของชิปเซ็ตครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 870 นะครับ ซึ่งชิปเซ็ตตัวนี้เป็นชิปที่ถูกพัฒนามาจากชิปเซ็ต Snapdragon 865 865 Plus นั่นเอง เรื่องของประสิทธิภาพเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของ RAM ครับ รุ่นนี้จะมี RAM มาให้เป็นแบบ LPDDR5 แล้วก็หน่วยความจำแบบ UFS 3.1 นะครับ มาพร้อม Android 11 ครอบทับด้วย MIUI 11 แบตเตอรี่ความจุ 4,780 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 30 วัตต์ อีกทั้งยังมาพร้อมกับลำโพงคู่สเตอริโอที่ได้รับคะแนนอันดับหนึ่งจากทาง DxOMark อีกด้วยนะครับ นอกจากนั้นครับสำหรับสายเกมในรุ่นนี้ก็ยังมาพร้อมกับระบบระบายความร้อนแบบ VC ที่มีพื้นที่มากกว่า 3,000 ตารางมิลลิเมตรอีกด้วยนะครับ ในส่วนของดีไซน์ครับรุ่นนี้ก็ตามภาพที่เห็นเลยฮะท่านผู้ชม รุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอแบบขอบโค้ง แล้วก็มีติ่งเล็กๆ อยู่ทางด้านซ้ายของหน้าจอนะครับ โดยรุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับหน้าจอแบบ Corning Gorilla Glass เวอร์ชัน5 และก็มีการวางตำแหน่งกล้องหลังแบบแนวตั้งที่สวยเด่นเป็นสง่าผ่าเผยตามที่ท่านผู้ชมเห็นเลยจ้า เรื่องการถ่ายภาพครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลังมาให้ทั้งหมด 4 เลนส์นะครับเรียกได้ว่าสเปคเนี่ยจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับจะประกอบไปด้วยกล้องหลักความละเอียด 108 ล้าน ใช้เซ็นเซอร์จาก Samsung นะฮะมีกล้องมุมกว้างมาให้อยู่ที่ 13 ล้าน มุมกว้าง 123 องศา มีเลนส์จับความลึกมาให้ 2 ล้านพิกเซล แล้วก็มาพร้อมกับเลนส์ macro 2 ล้านพิกเซล เรื่องการถ่ายวิดีโอรุ่นนี้เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่ายังรองรับการถ่ายวิดีโอที่ความละเอียด 8K แบบ 30 fps เหมือนเดิม และในส่วนของกล้องหน้ารุ่นนี้จะมีกล้องหน้ามาให้อยู่ที่ 20 ล้านนั่นเองครับสำหรับเจ้า Xiaomi Mi 10s รุ่นนี้นะครับ จะมีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด 3 สีเนี่ยฮะ แล้วก็มีราคาเริ่มต้นเปิดตัวอยู่ที่ 3,299 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆประมาณ 15,600 บาทนะครับ ส่วนในรุ่นท็อปของเขาในรุ่น RAM 12 ROM 256 จะมีราคาเปิดตัวอยู่ที่ 3,799 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆประมาณ 18,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็น smartphone อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจที่แฟนๆ xiaomi ควรจะมีอัปเดตเอาไว้ หรือว่าคนที่ชอบในเรื่องของ smartphone ควรจะอัปเดตเอาไว้นะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้า Xiaomi Mi 10S รุ่นนี้นะครับ สเปคที่ทาง Xiaomi ให้มาก็ยังคงสะใจเหมือนเดิมใช่ไหมล่ะ ก็ถือว่าเป็น smartphone ที่มาพร้อมกับสเปคที่จัดเต็ม แต่ว่าราคาเท่าที่ได้เห็นก็แอบจะแรงไปนิดหนึ่งนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันถ้าชอบไม่ชอบไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุย ลองมาคอมเมนต์ดูนะครับว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงสำหรับเจ้า Xiaomi Mi 11 รุ่นนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ถ้าชอบไม่ชอบไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้รับการอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆก่อนใครนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็สวัสดีครับ